นิทานชาดก เรื่อง ตายเพราะปาก ในสมัยหนึ่ง พระพุทธเจ้าประทับอยู่วัดเชตวัน เมืองสาวัตถี ทรงปรารภภิกษุชื่อโกกาลิกะ ได้ตรัสอดีตนิทานมาสาธกว่า กาลครั้งหนึ่งนานมาแล้ว พระโพธิสัตว์เกิดเป็นพราหมณ์ในตระกูลอุทิจพราหมณ์ เมื่อเรียนจบศิลปะทุกอย่างจากเมืองตกศิลา แล้วบวชเป็นฤาษี ได้เป็นอาจารย์ผู้ให้โอวาทแก่ฤาษี500 ตน ในที่นั้นมีฤาษีขี้โรคผอมเหลืองผู้หนึ่ง วันหนึ่ง ท่านกำลังนั่งผ่าฟืนอยู่ ได้มีฤาษีปากมากผู้หนึ่ง เข้ามานั่งใกล้ๆ แล้วพูดว่า ท่านจงฟันอย่างนี้ จงฟันตรงนี้ ทำให้ฤาษีขี้โรคโกรธแล้วกล่าวว่า ท่านไม่ใช่อาจารย์สอนศิลปะการผ่าฟืนของผมนะ จึงฟันดาบสนั้นเสียชีวิตด้วยมีดผ่าฟืนนั่นเอง และในที่ไม่ไกลจากที่อยู่ของฤาษี มีนกกระทาตัวหนึ่งอาศัยอยู่ที่จอมปลวก ทุกเช้าเย็น มันจะขึ้นไปยืนขันเสียงดังลั่น อยู่บนจอมปลวกนั้นเป็นประจำทุกวัน เป็นเหตุให้พรานผู้หนึ่งมาจับมันไปเป็นอาหาร ฤาษีพระโพธิสัตว์ไม่ได้ยินเสียงมันขัน จึงถามหมู่ฤาษี เมื่อทราบเหตุการณ์นั้นแล้ว ได้กล่าวคาถานี้ท่ามกลางหมู่ฤาษีว่า คำพูดที่ดังเกินไป รุนแรงเกินไป และพูดเกินเวลา ย่อมฆ่าคนผู้มีปัญญาทรามเสีย เหมือนเสียงฆ่านกกระทาที่ขันดังเกินไป นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่า การพูดมากไม่ดี ควรพูดตามกาลเทศะ และพูดแต่สิ่งที่ดี